คุณเคยนอนไม่หลับตอนกลางคืน แล้วสงสัยว่าความใกล้ชิดที่เคยมีหายไปไหนไหม บางทีคุณอาจรู้สึกว่า สิ่งที่เคยทำให้คุณตื่นเต้น สดใส หรือรู้สึกใกล้ชิดกับคนรัก ตอนนี้กลับรู้สึกห่างเหิน เหมือนเป็นแค่ความทรงจำ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเราอายุมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเป็นเรื่องธรรมดา รวมถึงความรู้สึกทางเพศด้วย แต่สิ่งสำคัญคือ แค่บางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ได้แปลว่ามันหายไปตลอด หลายคนคิดว่า พอถึงอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ แล้ว ไม่ควรพูดถึงเรื่องความใกล้ชิดอีก แต่ความจริงไม่ใช่เลย ความต้องการความใกล้ชิด การสัมผัสหรือความสุขทางกาย ไม่หายไปกับอายุ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ร่างกายและจิตใจของเรามีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น เราจะสามารถปรับตัวและมีความสุขในรูปแบบใหม่ได้ ในคลิปนี้ เราจะคุยกันอย่างเปิดใจและนุ่มนวล เกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนไม่ค่อยกล้าพูด นั่นคือการลดลงของความรู้สึกทางเพศหลังอายุ หกสิบ เราจะสำรวจว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นภายในร่างกายและจิตใจของเรา และที่สำคัญคือ เราจะทำอย่างไรให้รู้สึกใกล้ชิดมีความสุข และค้นพบความรู้สึกที่เคยมีอีกครั้ง โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องกดดันตัวเอง มีแค่การพูดคุยอย่างเข้าใจและเห็นใจ เริ่มต้นกันด้วยเหตุผลที่พบบ่อยที่สุด ที่ทำให้หลายคนรู้สึกห่างไกลจากตัวตนทางเพศของตัวเอง นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน สำหรับผู้หญิง วัยหมดประจำเดือนทำให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ส่งผลให้เกิดความแห้งไม่สบายตัว และไม่ค่อยมีความต้องการ สำหรับผู้ชาย ฮอร์โมนเทสโทสเตอร์จะค่อยๆลดลง ซึ่งส่งผลต่อทั้งความสนใจและสมรรถภาพ สิ่งที่ยากคือ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่เหมือนเดิม และการรู้ตัวนั้นอาจทำให้รู้สึกเศร้าผิดหวัง หรือแม้แต่เขินอาย บางคนหลีกเลี่ยงที่จะคุยกับคู่ชีวิต เพราะไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นปัญหา แต่ความจริงก็คือ มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ และเป็นเรื่องธรรมชาติ ข่าวดีคือ ยังมีวิธีอ่อนโยนและเรียบง่าย ที่จะช่วยทั้งร่างกายและความสัมพันธ์ของคุณ เริ่มจากการดูแลตัวเองในแต่ละวัน หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดคือ การใส่ใจเรื่องการไหลเวียนของเลือด อวัยวะเพศของเราต้องการเลือดที่ไหลเวียนดี จึงจะสามารถรู้สึกถึงความสุขได้ แต่เมื่ออายุมากขึ้น ปัจจัยต่างๆ อย่างความดันสูง เบาหวาน หรือการนั่งนานๆไม่ค่อยขยับตัว อาจทำให้เลือดไหลเวียนน้อยลง สิ่งที่ช่วยได้คือการเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่ต้องออกกำลังหนักๆ แค่เดินเบาๆยืดเส้นหรือเต้นเบาๆในห้อง ก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และยังช่วยเพิ่มพลังงานตามธรรมชาติด้วย อีกเรื่องที่หลายคนมองข้ามคือ ความเครียดทางอารมณ์ คุณอาจไม่เชื่อว่า ความกังวลความเจ็บปวดในใจหรืออดีตที่ไม่หาย สามารถทำให้ร่างกายปิดรับความสุขได้ หลายคนที่อายุเกิน หกสิบ มักแบกความเครียดสะสมมาหลายสิบปี ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพครอบครัวการเงิน หรือความเสียใจในอดีต ความรู้สึกเหล่านี้อาจซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แค่การหายใจลึกๆการนั่งสมาธิ หรือการพูดคุยเปิดใจกับคู่ชีวิต สิ่งเล็กๆเหล่านี้สามารถช่วยให้ใจสงบ และยังช่วยเปิดประตู ไปสู่ความใกล้ชิดที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม และเรายังไม่ควรมองข้ามยา ที่เรากินเป็นประจำตอนอายุมากขึ้น ยาลดความดันยาคอเลสเตอรอลยานอนหลับหรือยาคลายเครียด บางตัวอาจส่งผลข้างเคียง ทำให้ความรู้สึกทางเพศลดลง ถ้าคุณรู้สึกว่า มีอะไรเปลี่ยนไปหลังเริ่มยาตัวใหม่ ควรลองคุยกับคุณหมออย่างนุ่มนวล อาจมีทางเลือกอื่นที่ปลอดภัย และเหมาะกับคุณมากกว่า อย่ากลัวที่จะพูดแทนตัวเอง เพราะคุณภาพชีวิตของคุณสำคัญพอๆกับเรื่องสุขภาพอื่นๆ และแน่นอนว่า ไม่ใช่ทุกอย่างจะเกี่ยวกับเรื่องร่างกายเท่านั้น สำหรับหลายคน โดยเฉพาะคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานาน อาจมีระยะห่างทางใจ ที่ค่อยๆสะสมขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความโรแมนติกถูกแทนที่ด้วยกิจวัตร สิ่งที่เคยรู้สึกตื่นเต้น กลับกลายเป็นเรื่องธรรมดาในแต่ละวัน แต่เปลวไฟนั้นไม่ได้ดับไป มันแค่กำลังหลับอยู่เท่านั้น การปลุกให้ตื่น ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าทีหวือหวา บางครั้งแค่การสบตากัน การหัวเราะด้วยกัน หรือคำชมเล็กๆน้อยๆก็พอแล้ว การกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง อาจรู้สึกเก้อเขินในช่วงแรก โดยเฉพาะถ้าห่างหายไปนาน แต่อย่ายอมแพ้ ความเขินอายคือสัญญาณว่า คุณกำลังพยายามในสิ่งใหม่ และนั่นคือเรื่องที่สวยงาม ถ้าคุณโสดอย่าร้างหรือเป็นม่าย คุณอาจสงสัยว่าเรื่องเหล่านี้ยังเกี่ยวกับคุณหรือเปล่า คำตอบคือเกี่ยวข้องแน่นอน ความใกล้ชิดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในความสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่มันเริ่มต้นที่ตัวคุณเอง คุณมีเมตตากับตัวเองไหม คุณดูแลร่างกายด้วยความใส่ใจไหม คุณยอมให้ตัวเองรู้สึกว่าสวยหล่อมีเสน่ห์ไหม ไม่ว่าโลกจะพูดอะไรเกี่ยวกับอายุ ความรู้สึกเย้ายวนใจเริ่มต้นที่มุมมองที่คุณมีต่อตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มจุดประกายภายในอีกครั้ง มันจะดึงดูดคนอื่นเข้ามาโดยธรรมชาติ ในแบบที่คุณอาจคาดไม่ถึง และสุดท้ายอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับนักบำบัด เข้ากลุ่มพูดคุยหรือเปิดใจกับเพื่อนที่ไว้ใจได้ การแบ่งปันความรู้สึกจะช่วยปลดปล่อยความหนักใจที่คุณอาจแบกไว้เงียบๆมานาน คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ ยังมีอีกหลายคนที่เดินทางแบบเดียวกัน และสงสัยเหมือนกันว่า มันสายเกินไปหรือเปล่า หรือวันที่ดีที่สุดผ่านไปแล้ว แต่ความจริงคือมันยังไม่สายเลย และจะไม่มีวันสาย ตราบใดที่คุณยังหายใจ คุณยังมีพลังในการสร้างความทรงจำใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ และความสุขแบบใหม่ได้เสมอ ก้าวไปทีละนิด ให้เวลาร่างกายของคุณ พูดกับหัวใจของคุณอย่างอ่อนโยน และเชื่อว่า การเยียวยาและความสุข ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่มันอยู่แค่ใกล้มือคุณเท่านั้น ตอนนี้เราได้เดินทางร่วมกันมาไกลแล้ว อยากให้คุณหยุดสักครู่ แล้วลองหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าช้าๆ แล้วผ่อนลมหายใจออก คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังเปลี่ยนแปลงเติบโตและเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตาม แค่นั้นก็น่ายินดีแล้ว เมื่อเราพูดถึงการสูญเสียความรู้สึกทางเพศหลังอายุ หกสิบ เราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องร่างกายเท่านั้น แต่มันยังเกี่ยวกับความรู้สึก ความทรงจำ ฮอร์โมน ความสัมพันธ์ความกลัว และบางครั้งความรู้สึกละอายที่เก็บไว้นาน แต่ความจริงที่งดงามก็คือ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้กำหนดว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างไรต่อไป คุณยังมีสิทธิ์ที่จะค้นพบความสุขอีกครั้ง คุณยังขอความช่วยเหลือได้ คุณยังเริ่มต้นใหม่ได้ คุณสามารถหัวเราะ รู้สึกเขิน และสัมผัสความรักได้เหมือนเดิม การฟื้นฟูสุขภาพทางเพศในวัยนี้ ไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน แต่มันอาจหมายถึง การสร้างสิ่งใหม่ที่มั่นคงกว่า สงบกว่า และลึกซึ้งกว่า ความใกล้ชิดไม่จำเป็นต้องเหมือนตอนวัย ยี่สิบ ถึงจะมีความหมาย ในความเป็นจริง ความผูกพันและความไว้ใจ ที่เกิดขึ้นหลังวัย หกสิบ เป็นสิ่งที่คนหนุ่มสาวหลายคนใฝ่ฝัน และวันนี้คุณจะเริ่มจากตรงไหนดี เริ่มจากการฟังเสียงของร่างกาย ด้วยความเมตตาไม่ใช่การตำหนิ ถ้ารู้สึกว่าอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป อย่าเพิ่งรีบร้อนหาทางแก้ แต่ให้ลองถามร่างกายว่า ตอนนี้เธอต้องการอะไร อาจเป็นการพักผ่อนมากขึ้น อาหารที่ต่างออกไป ความเครียดที่น้อยลง หรือการสัมผัสที่นุ่มนวลกว่าเดิม เมื่อคุณปฏิบัติต่อร่างกายอย่างคนที่คุณรัก ร่างกายก็จะตอบสนองกลับ ในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ถัดมาให้เวลากับความใกล้ชิดทางใจ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่ การสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง ผ่านการพูดคุยกิจกรรมร่วมกัน การแสดงความรัก หรือแม้แต่การนั่งเงียบๆข้างกัน สามารถปลุกความปรารถนาให้ตื่นขึ้นได้อีกครั้ง ถ้าคุณมีคู่ พูดจากันด้วยความจริงใจ บอกความรู้สึกของคุณให้เขารับรู้ ถ้าคุณอยู่คนเดียว ให้ลองค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข อาจเป็นเสียงเพลง ธรรมชาติ ศิลปะ หรือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระ อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆ การเดินจูงมือ การนวดเท้าหลังเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน หรือโน้ตเขียนด้วยมือที่บอกว่า คุณยังสวยอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้อาจดูธรรมดา แต่พวกมันคือข้อความที่ส่งถึงหัวใจว่า คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณยังเป็นที่ต้องการ คุณยังสัมผัสความรักลึกๆ ได้ ถ้าคุณเคยรู้สึกท้อแท้ เคยอาย หรือรู้สึกโดดเดี่ยว อยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอีกมากที่กำลังสงสัยเหมือนกันว่า นี่คือเรื่องปกติไหม มันเป็นความผิดของฉันหรือเปล่า ฉันจะกลับมาใกล้ชิดกับใครได้อีกไหม คำตอบคือ ไม่สายเกินไปเลย และไม่ใช่ความผิดของคุณ มันคือชีวิต และชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณเองก็มีพลังที่จะพาชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ถ้ามีอาการเจ็บ แห้ง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานทางเพศ ตอนนี้มีวิธีธรรมชาติที่อ่อนโยนมากมาย ที่สามารถช่วยได้ เช่นเจลหล่อลื่น สมุนไพรเสริมฮอร์โมน ฮอร์โมนบำบัด หรือแม้แต่เทคนิคการหายใจ และที่สำคัญ อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ที่เข้าใจคุณอย่างลึกซึ้ง ไม่มีอะไรน่าอาย ในความต้องการจะรู้สึกดีในร่างกายของตัวเอง ความต้องการนั้นไม่หายไปตามอายุ แต่มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้น และในช่วงสุดท้ายของบทสนทนานี้ หวังว่าคุณจะได้มากกว่าข้อมูล หวังว่าคุณจะได้รับเมตตาต่อตัวเองเพิ่มขึ้น ได้รับความกล้าที่จะเปิดใจ และได้รับการเตือนว่า คุณสมควรได้รับความสุข ไม่ใช่แค่ในความคิดหรือในใจ แต่ในร่างกายของคุณด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่กับฉันจนถึงตอนนี้ ถ้าสิ่งใดในวิดีโอนี้สัมผัสหัวใจคุณ ฉันอยากฟังความคิดเห็นจากคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกหวัง กล้า สับสนหรือแค่รู้สึกดีที่ได้รู้ว่า คุณไม่ได้เดินลำพัง เรื่องราวของคุณมีความหมาย คุณมีคุณค่า และเสียงของคุณก็สำคัญเช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยคุณได้ ลองกดถูกใจแชร์ต่อหรือกดติดตาม เพื่อดูวิดีโออื่น ๆ ที่เราตั้งใจทำเพื่อสนับสนุนและเติมแรงใจให้คุณ เพราะในทุกช่วงวัยของชีวิต คุณยังคู่ควรกับความรัก คุณยังคู่ควรกับการเชื่อมโยง และไม่ว่าสังคมจะพูดอย่างไร เกี่ยวกับอายุความต้องการหรือความใกล้ชิด ช่วงชีวิตตอนนี้ ก็ยังสามารถสวยงามอบอุ่นและน่าจดจำ พอๆกับทุกช่วงที่ผ่านมาของคุณ นี่คือเวลาที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณคู่ควร อย่างสงบอย่างภูมิใจและอย่างเต็มหัวใจ ขอให้คุณมีวันที่ดี และขอให้คุณจำไว้ว่าคุณยังเปล่งประกายได้เสมอ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่